สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
ตีแล้วก็ตีไป งงมึนงงมึนงงไปอีกหนึ่งแล้วก็ตูมไปหนึ่ง แล้วก็ตูมไปอีกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโกงเนี่ยโกงเนี่ยยิงตูมแตกโอเคแล้วเพื่อนๆอยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมารีวิวแมพ Dimension 23 นะครับผม โอ้โหเป็นแมพที่ตัวละครแบบเป็นล้านนะผมเป็นตัวละครเป็นล้านน่ะ โอ้ยโอ้แตกเอาแตกผมแตกไปแล้วหนึ่งนะครับ ดูเพื่อนตัวละครแบบ ตัวละครเป็นล้านเลยพี่แล้วผมจะเล่นตัวไหนดีอะครับ โอ้โหตัวไหนโกงๆวะน่ะ เราจะเล่นตัวที่แบบว่าแปลกๆเกรียนๆนะผม แปลกๆเกรียนๆนี่ไงเอเลี่ยนเอ็กไงนี่ <laughs> ทำไมเอเลี่ยนเอ็กสภาพเป็นไง นี่นะผมเรามีพลังอะไร พลังกดอุ้ยกดเสกตัวเองขึ้นมา เพื่ออะไร กดเพื่ออะไรอุ้ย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 เอาเหรอเอาเหรอเอเลี่ยนเอ็กนะเว้ยเอเลี่ยนเอ็กนะเว้ยแตกไปหนึ่ง ปวดหัวเอเลี่ยนเอ็กปวดหัว เอเลี่ยนเอ็กปวดหัว เอาเหรอเอาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเกินโอ้โหโกงเกินเฮ้ยเอ็กโคจัดการเอเลี่ยนเอ็กได้ไง ฮัลโหลเอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่นะครับเรามีรีวิวเอเลี่ยนเอ็กกัน นี่พลังหมัดเอเลี่ยนเอ็ก มันเดินหลบพลังหมัดเรายิง RPG ตูมเอเลี่ยนเอ็กยิง RPG เป็นไง เอเลี่ยนเอ็กยิง RPG ดาว ยิงดาวครับยิงดาวตูม เรากดค้างได้ปะ เฮ้ยกดค้างได้กดค้างได้มันล็อกเป้าได้โอ้โห ยิงตูมเฮ้ยเฮ้ยเป็นบล็อกเป็นบล็อก กดท่าหมัดหมัดต่อยหมัดต่อย ตีต่อยตีต่อยตีนี่ต่อยต่อยนะครับผมต่อยต่อยต่อยเอเลี่ยนเอ็กแตก ไม่มีใครสู้ผมได้เฮ้ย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  เฮ้ยมองดีๆเอ็กซ์เลตตอนเด็กร่างอัปเกรดนี่มันเหมือนนั่งวีลแชร์เลยนะ มันดูไม่ค่อยเท่เลยนะ นี่คืออะไร teleport อ่ะ ปุ๊บ โห teleport สามชาติสามชาติกว่าๆนะครับ Never fly อ๋อบินไม่ได้ นี่ครับต้องเอานี่ต้องเอาเคียวแตกดีตีเคียวไปดีเฮ้ย เฮ้ยคิดว่าห้าวเหรอห้าวเหรอ นะครับผมแล้วก็มารีวิว Alien X ในแมปนี้กันเลยนะครับเฮ้ยเอา เปลี่ยนภาษาดิ ตีเคียวแรงเคียวแรงเคียวแรงเฮ้ยเฮ้ยอะไรปู่แม็กเหรอไอ้ปู่แม็กไอ้ปู่แม็กเหรอจะเอาเปล่าปู่แม็ก ห้าวดิห้าวดิห้าวดิเงี้ยห้าวดิเฮ้ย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 เปลี่ยนละเปลี่ยนละอันนี้เปลี่ยนละยิงปึ้ง ล็อกเป้าดิล็อกเป้ายิงยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปู่แม็กไอ้ปู่แม็กโคตรเกรียนไม่เอาละไม่เล่นละไม่เล่นกับปู่แม็กละเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โหเอเลี่ยนเอ็กแตก เกินไปแล้วนะครับผมเราก็ลองดูตัวอื่นดูบ้างนะครับ อะไรอะเบนบุ๊บทำไมรูปร่างมันเหมือนโกคูหรือปะ มีตัวอะไรกินเกียนไหมอัศวินอมตะตัวร้าย กินเกียนแอคเรกอร์ไงแอคเรกอร์นะผม เฮ้ยโมเดลใช้ได้อยู่เอ้ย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 เฮ้ยทำเอสแอคเกกอร์เกือบตายดูนี่เป็นไงแอคเกกอร์โดนไปดิแอคเกกอร์ อันนี้พลังอะไรอ่ะพลังคลื่นโหย พลังสี่อะไรพลังอะไร เฮ้ยโอ้ยพลังเจาะพื้นเจาะพื้นแล้วโก่งตูดทำไมนั่นอ่ะไอ้นี่พลังค้อนทุบแอคเรกอร์มีค้อนพลังคลื่นทอร์นาโดนี่โดนไปโดนไปเฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ เฮ้ยหลบได้หลบได้มันหลบได้เกินเกินหลบได้เกิน ก็โหดเกิน พลังสายฟ้านี่ตูมถล่มถล่ม เจ็ดเจ็ดพลังอะไรสายฟ้านี่เหมือนกัน ยิง ยิง เฮ้ยมันกดค้างได้ปะกดยิงอย่างเงี้ยโอ้โหมันยิงเบาไปเปล่านี่ท่าขึ้นน้ำท่าน้ำแข็ง เฮ้ยแข็งแข็งวะดิแข็งแข็งเลยหนึ่งแข็งเลยหนึ่งแข็งแล้วหนึ่งแข็งแข็งแล้วต้องโดนน้ำอีก แตกอุ้ยเป็นก้อนเลยเป็นก้อนขี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรเพื่อนอะไรอะไรเพื่อนโดนทอร์นาโดตูมเป็นไงแอคเรกอร์โคตรโกงนะครับ ต่อไปเล่นตัวเดียวมันเยอะมากเลยตัวละครเยอะจัด แบบเยอะแบบเยอะจัดจัดอ่ะ นะครับ เมื่อกี้เห็นตัวร้ายเอ้ย fast attack fast attack ยา เอ้ย ultimate swarm fire ไง ultimate swarm เฮ้ยมันเหมือนมีที่นอนอยู่ข้างหลังอะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้นี่แกไอ้ตัวโกงไอ้ตัวโกงเหรอ ไอ้ตัวโกงเหรอไอ้ตัวโกงเหรอเฮ้ยตัวโกงเอาเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งโกงเกินเฮ้ย มันโกงจริงนะไอ้ตัวนั้นน่ะโอ้โหเพื่อน Ultimate Swarm Fire ผมแบบขี้แตก อันนี้พลังอะไร ปล่อยพลังไฟไปพลังไฟนี่โดนระยะไกลโดนระยะไกล พลังอะไรอ่ะอุ้ยบอลน้ำอุ้ย บอลน้ำไอ้บอลในไฟในปาล์มอะไรของเขาอ่ะ ตูมอุ้ยแรงว่าอยากลองโดนอยากลองแบบปาให้โดนอ่ะ ปุ๊บปุ๊บไอ้เพื่อนมาลองโดนหน่อยดี มาลองดูหน่อยเร็ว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 หุ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้ยหุ้ยแรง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 นี่ตีตีตีดิตีดิเอ้ยเอ้ยอะไรอะไร ปาระเบิดปาระเบิด ตูม ปาระเบิดปาดักหน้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 า เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตูมเต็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 มไปดินู่นนู่นนู่นปาระเบิดดักหน้าปุ๊บ ปุ้มเฮ้ยไม่โดนเอาปะล่ะดาบน้ำมาดาบน้ำมาปะล่ะ อะไรอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยหูกระเด็นกระเด็น เฮ้ยท่าแล้วน่ะทำให้ผมกระเด็นขนาดนี้ นะปาค้างค้างกดค้างไปตูมโดนใครไม่รู้นี่นี่ปาดักปาดักปาดัก ปาดัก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 ตูมแตกไม่รู้แตกของผมหรือเปล่านะครับอุ้ย ultimate เวบิ๊กดิ เฮ้ยนี่อุลตร้าแมนตุนตูนตุนตูนยิงติ อ้าวมันโดนไหมน่ะ อุ้ยมันโกงจริงเนี่ย ultimate เอ้ยเอ้ย อ๋อนี่ท่าบิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวตัวลมพายุดิมันต้องมีตัวลมพายุนี่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมีพลังลมอ้าว มันไม่มีไอ้คลื่นลมที่แบบเป็นแต่ละเนี่ยอ๋อมันโอ้โห มันก็คลื่นลมแบบนี้จริงๆเลยเฮ้ยเจ็ตเลเกือบตายอะครับ เจ็ตเลงงเจ็ตเลงง มีตัวอะไรที่มันเกรียนกว่านี้ไหมเนี่ย ที่ผมคิดว่ามันจะเกรียนได้ล่ะ ไอ้มันมีไอ้ตัวหนึ่งอะที่มัน ยำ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  ไอ้โคโคแล้วกันเกรียนนะครับผมเห็นเมื่อกี้โคตรเกรียนเลยเอ้ยเวบิ๊กนี่ไง นะครับก็จัดการเควินได้เกรียนไม่เกรียนนะ ผมว่าเกรียนสุดแล้วไอ้โคโคอ่ะ เฮ้ยอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่ซัดไปกระเด็นไปหนึ่งหนอกระเด็นไปหนึ่งหนอนี่พ่นพลังแห่งความแบบมึนงงมึนงงตีตีแล้วก็ตีไปหนึ่งกระเด็นซัดหนึ่งกระเด็น never fly ไม่มีนะครับตีแล้วก็ตีไป งงมึนงงมึนงงไปอีกหนึ่งแล้วก็ตูมไปหนึ่ง แล้วก็ตูมไปอีกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโกงเนี่ยโกงเนี่ยยิงตูมแตกเอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยงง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  เฮ้ยงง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 นี่โดนบ้างโดนบ้าง เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่โดนโดนอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรมึนงงเหรอมึงงงเหรองงดิงงงงดิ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 เฮ้ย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  มาเป้ามาเป้าเฮ้ยเอาหลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอนี่เฮ้ยเลือดเพิ่มได้ไงเฮ้ยเลือดเพิ่มได้ไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้วอุ้ยอุ้ย เฮ้ยท่าสอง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 ตี ตี รา10%นี่งงงงงมึนงงมึนงงเฮ้ยมันเอาตัวเป็นตัวกำแพงเลือดมันจะเพิ่มเหรอ นี่ตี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 หนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอัดอัดโดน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 อัด ไปชาร์จชาร์จ recharge recharge ตีแล้วก็โดนไป นี่ bug ก็นี่ก็ bug ก็เอาไอ้นี่ก่อนเลยนี่ก็ตายซะยิงติวติวติวดักหน้าดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังติวไม่โกงจริงเนี่ยไอโหโกงจัดโกงจัดตูมแตก <laughs> โอเคนะผมคลิปนี้มีประมาณนี้นะผมเฮ้ยเป็นเกมนี้เฮ้ยมันอยู่นะ skill เยอะดีนะครับผม ตัวละครเยอะ skill เยอะโหย มันจัดมันจริงๆนะเพื่อนๆเกมนี้ไป คลิปนี้ประมาณเท่านี้ผมใครอยากเล่นต่อก็ใครอยากผมมาเล่นเกมนี้ต่อก็ ขอสัก50ไลค์นะครับเฮ้ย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 ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยนี่โดนไปโดนไปโดนไปโค้งยิงยิง ยิงยิงกระเด็นยิงยิงกระเด็นยิงยิงกระเด็นยิงกระเด็นหลบหนีหนีไปซะหนีไปซะ นะผมไปละเดี๋ยวโดนตืบนะผมไปคลิปนี้มีแค่นี้จับไปแล้วจ้า